สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูเปิ้ลนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายนอกของสัตว์ใช่ไหมคะ โดยสัตว์แต่ละชนิดนะคะ มีอวัยวะภายนอกที่มีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามความเหมาะสมในการดำรงชีวิตของสัตว์ประเภทนั้นๆใช่ไหมคะอ่านะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดในหน้า ห้าสิบสาม นะคะ ข้อที่สอง เรามาดูกันนะคะว่าคุณครูให้นักเรียนทำอะไรนะคะ ในข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสัตว์และแหล่งที่อยู่ของสัตว์นะคะ จากนั้นให้ทำเครื่องหมายถูกอวัยวะภายนอกที่นักเรียนสำรวจพบนะคะ เรามาดูตัวอย่างเช่นในภาพที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าสัตว์อะไรอยู่บนต้นไม้อ่านกนะคะ นักเรียนก็เขียนว่าสัตว์ชนิดนี้คือนกนะคะ แหล่งที่อยู่อาศัยคือบนต้นไม้นะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนสำรวจอวัยวะภายนอกของนกนะคะ ถ้าหากนกมีตา มีหู มีจมูก มีปาก มีขา หรือมีปีก ให้นักเรียนทำเครื่องหมายอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกนะคะ และถ้าหากนกไม่มีครีบ นักเรียนก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ คงจะไม่ยากนะคะสำหรับคนเก่งของคุณครูนะคะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายในหน้าแบบฝึกหัดนะคะ หน้านี้ส่งมาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะ เป็นเด็กดีและดูแลสุขภาพด้วยนะคะ